มาชวนทำน้ำพริกปลาร้ากันค่ะวันนี้ เนื่องจากน้ำพริกปลาร้าหมดกระปุกได้เวลาเติมใส่กระปุกกันแล้วค่ะ ขั้นตอนก็ไม่ยากเลยนะคะ เอาหอมกระเทียมแล้วก็พริกแห้งค่ะ ใส่หม้อทอดไร้น้ำมันแบบนี้นะคะ พอเหลืองหอมแบบนี้แล้วก็เอามาตำได้เลยค่ะ วันนี้พิเศษหน่อยนะคะ พี่เมย์เดินไปหาแม่มาถามว่ามีปลาร้าเป็นตัวตัวไหม วันนี้กะว่าตำน้ำพริกปลาร้าจะใส่ตัวตัว ตอนๆของปลาร้าเข้าไปด้วยนะคะ ตำพริกให้ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาต้มน้ำปลาร้ากันค่ะ ครั้งที่แล้วตำเผ็ดไปหน่อยนะคะ ครั้งนี้ก็เลยใส่น้ำตาลเพิ่มไป เพื่อลดความเผ็ดลงด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ผงอร่อยค่ะไม่ได้เลย แล้วก็ตำตำให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ พี่เมย์จะมาต้มน้ำปลาร้าให้หอมนะคะ ต้มกับมะขามค่ะ จะได้มีความเปรี้ยวของมะขามนิดนึง พอน้ำปลาร้าร้อนนะคะ ก็เอาปลั๊กออกแล้วก็เอาตอนๆตัวๆอย่างเงี้ยใส่ลงไปเลยค่ะ ได้เวลาฉีกตอนแล้ว เราอยากได้เนื้อปลาร้าเพิ่มลงไปในน้ำพริกปลาร้าของเราค่ะ ครั้งก่อนพี่เมย์ใส่แค่น้ำปลาร้านะคะ ครั้งนี้เดินไปหาแม่ ไปขอเนื้อปลาร้ามาค่ะแบบนี้เลยได้มาสองสามตัว เอามาตำรวมกับน้ำพริกแบบนี้ได้เลยนะคะ ตำให้พอเข้ากันแบบนี้ แล้วค่อยๆเหยาะน้ำปลาร้าลงไปทีละนิดละนิดค่ะ ค่อยๆคน ใส่ลงไปให้คิดว่าเออเราชอบกินแบบไหนประมาณไหนนะคะ ของพี่เมย์จะไม่ได้ใส่น้ำปลาร้าจนชุ่มนะคะ เพราะว่าจะเอามาคลุกข้าวกินนะทำเป็นน้ำพริก ความจริงถ้ามีมะม่วงเปรี้ยวด้วยนะจะดีมากๆเลยค่ะพี่เมย์จะได้สับใส่น้ำพริกปลาร้านะคะอ่ะบีบมะนาวใส่นิดนึงนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวค่ะ ชิมไปแล้วยังไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่พอบีบมะนาวไปก็คืออร่อยเลยค่ะทำไว้เยอะๆแบบนี้นะคะ แล้วพี่เมย์ก็จะใส่กระปุกแบบนี้แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ จะได้กินได้อีกหลาย ๆ ครั้งนะคะ เดี๋ยวหมดก็จะทำใหม่ค่ะ พอน้ำพริกปลาร้าถ้ากินกับข้าวนะคะ แล้วก็คลุกน้ำปลาแค่นี้ก็อร่อยแล้ว เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ และก็สามารถเอามาทานได้อีกหลายครั้งเลยค่ะ เสียดายไม่มีมะม่วงสับ